ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผมแอดโพนงามวันนี้มากิน ข้าวป่าอีกแล้วทุกคน แซ่บๆทุกคนวันนี้มากับน้องชายอีกเพราะว่าเข้ากะกลางคืนครับ ไปชมกันเลยครับทุกคน โอ้ <laughs> ตอนนี้ก็ให้น้องชายไปซื้อ ลาบครับทุกคน แต่ป่านนี้ก็ยังไม่เห็นมาเลย ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน หิวข้าวแล้วครับทุกคน <laughs> โอ้ชมบรรยากาศไปด้วยครับทุกคนทูน ป่าครับนะครับ รอตั้งนานไม่รู้ไปไหนครับเนี่ยซื้อไปซื้อลาบเนื้อครับทุกคน โอ้หิวข้าวแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้ว แล้วเป็นจังไงมายังไงมาเนี่ย อ้าวตายแล้วทีนี้ไปอยู่ทั้งต้นไม้นู่น โอ้ยมาเมื่อไหร่เนี่ย
รอนานแล้วหาไม่เห็น
โอ
หิวข้าว้
ยตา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 ย
หิวข้าวครับกินก่อนพี่น้อง
ลงมา
เอา ลงมาก่อนโอ้ยยังเอา เอาเอา
อ่ะ ไปนั่งอยู่
เอาเลยแหละ เอาเลยบ่
เอาแล้ว
ไปพี่น้องบ่ต้องเว้าหยังมากมายครับไป นำกันเลยครับ เอาเลยครับสดๆร้อนๆพี่น้อง
มามาแซ่บๆทุกคน
โอ้ยคักครับ หัว หืมผักก็บ่ต้องห่วงครับนี่ หือ อ๋อกินเนี่ย
อืม
เอาเลยครับพี่น้องโอ้ยแซ่บครับเป็นไง
ผักอย่างก็บอกบอกคน
ผักชะพูครับชะพู
<laughs> ชมพู ผักส้มพูสะพู
มามา
เออเพิ่นเห็นไกลๆดิอืม
อือหือ เดี๋ยวติดน้อยนึงครับอือหือ อืม ยอดครับ
อืม
บัก บักเขือครับ
อืม มาทุกคน ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ แซ่บๆด้วยกัน
กรอบๆเลยพี่น้องกรอบๆเลย อุ้ยคักแค่อมลำ
อันนี้จะเดา ไม่ต้องลวกหรอกกินแบบสดๆเลยครับ
อือหือ
ว่า สุดยอด อืมเครือกับแกผล
สะเดาครับสะเดาอ่ะโมเมนต์ด้วย <laughs> สะเดาครับ อืม อุ้ยผมลำ
แซ่บเป็นตานาย <laughs>
คือเก่าครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะสีมาเด้อ
ใส่ไปเลยม้วนไปเลยครับเลย เอ้ย เฮ็ดคือจังเมี่ยงปลาทูเลย อืม เออพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกันครับแซ่บๆนะครับ
มันมีลูกโดดนะ พริกสดเนาะ <laughs>
หายเบิดเลย
มามามาทุกคนแซ่บๆก้อยเนื้อก้อยเนื้อทุกคน อ่า อืม เผือ ใบเลือดบ้านเฮานะพี่น้องแต่ว่าผักกลางเพิ่นเอิ้นใบชะโพ <laughs> แซ่บๆอืม อร่อย <laughs> ก้อยก้อยพี่น้อง
แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม
ต้องใจมึงที่
อืม ว้าว ขมครับขมนะพี่น้อง คนมักขม แซ่บๆคือเก่า <coughs> มามามาทุกคน อืม อันนี้จะเดาสดๆเลย อืม
เพิ่มอีกยี่สิบเอ็ดคนบ่ไอ้ไอ้นกคุ้ม
แซ่บๆทุกคน แดง อืม อืม แซ่บเป็นตะนาย <laughs> มาเลยจะชิมมาเด้อแซ่บๆน้ำหน่องเด้อ มาทุกคนแซ่บๆ
ผมผมว่าพี่น้องเริ่มเริ่มเริ่มอิ่มแล้วครับพี่น้อง
<laughs> อืม
โอ้กินข้าวครับมื้อนี้ คุณ
แซ่บเป็นตะนาย
นอนกินแล้วครับ
แซ่บแท้แซ่บว่า
อยู่ได้เป็นบ่
พี่จะกลับกับข้า <laughs> โอ้ยตายแล้วมาก่อน